ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน ขอเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีหูระเบิดแน่นอน ใครที่ใส่หูฟังอยู่โปรดลดเสียงให้ได้มาตรฐาน และใครที่เปิดลำโพงก็ผ่อนเสียงลงนิดนึงเดี๋ยวใส่ลำโพงระเบิด เอาละเราไปเริ่มดูกันเลยสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft คืนหลอน อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เรายัด mod ผีมาประมาณหนึ่งล้าน mod นะครับผมมาเรามาผจญภัยกันสี่คนโอเคเก็บของใส่กล่องเลยก็คือ พวกเราทดลองกันแล้วนะครับว่า mod นี้มันสามารถใช้ได้ซึ่งเอ่อเข้ามาปุ๊บก็โดนผีเกเลยเพราะฉะนั้นเราจะรีบเก็บของ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย
แล้วเราก็
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปกันอะไรวะเนี่ยยังอธิบายไม่เสร็จเลยอยู่ไหน
เฮ้ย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  มันมันมาแล้วหลังพี่ฟ้าเมื่อกี้เนี่ย
ไหน เร็วๆรีบรีบเก็บของแล้วรีบไปดิ
ไปแล้ว โอเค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 
รออะไร
มันกอดตูด
โอเคโอเค
เรา
พี่มันเก็บมันกอดตูดพี่อะเมื่อกี้
เออมันกอดตูดพี่ฟางเลยเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
เฮ้ยพี่ว่าเราต้องหาอาหารก่อนนะอย่างแรกอ่ะ
ทุกคนทุกคนเอากล่องไปด้วยดิเอากล่องไปด้วยกล่องไปด้วยสักสองกล่อง
ใช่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  ด้านหลังอย่ามองเข้าไป
โอ้เชิด
เฮ้ยน้องพีมาช่วยตัดต้นไม้ต้นนี้หน่อย
โอ้โหข้างหน้าก็มี ข้างหน้าก็มี
เฮ้ยช่วยช่วยตัดต้นไม้ต้นนี้หน่อย
มันจะไม่กินเราใช่ไหม
โอ้
มันมาหรือยัง
ว้าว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 
เสียงอะไรอ่ะ พี่มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ฆ่ามัน
เฮ้ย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 
พี่ยิงมันหน่อย
เฮ้ย
พี่
ยิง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 
เออได้อยู่ได้อยู่
เอาแล้วมาแล้วตัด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 
ย่อ
เอ
ตัดตัดสวย
อสวยสวยสวยรีบตัดไม้เร็วรีบตัดไม้
ได้แล้วได้แล้วได้มาแล้วได้มามาแล้ว
พี่กิ๊บทำขวานเลยทำขวานเลยทำขวานเลย
โอ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
โดนหลอก
มันตัวอะไรดิตัวอะไรดิเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยิงมัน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 
พี่โดนหลอก พี่โดนเกลียนพี่โดนเกลียน
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ได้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 
ผมจะไปตัดต้นไม้บัสอย่าไปคลิกมันนะบัส โอ้
เฮ้ย เออเออตอนนี้ตอนนี้ยังซ่าได้อยู่ตอนนี้ยังมีกระสุนนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เอาก่อนเลยเอา กระสุนยังมีอยู่
รอตอนไม่มีกระสุนก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปขุดหินก่อนพี่ไปขุดหินก่อนทุกคนมาดูหลังให้ด้วยนะ
มืดจัดเลยพี่ ได้ผมคุ้มกันได้ผมคุ้มกัน
ได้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 บ้านไปคุ้มกันผมจะตัดไม้กับพี่คิม
นี่นะ
อยู่พี่จะมืดแล้วอ่ะวัด
What
จะมือแล้วเหรอ
เฮ้ยน้องพี่เราเข้าถ้ำกันดีกว่าเนาะ
เร็วจัดเลย
ผมผมไม่อยากอยู่ในถ้ำอ่ะพี่
ไม่ไม่ <laughs> ทำทำเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยที่สุดมากเลยไหน อยู่ไหนโอ้ผีมันดอกมาแล้วบ้าน
ไหนพี่
บ้านอยู่ไหนบ้านไปไหนแล้ว
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ผมอยู่นี่เอ้ยพี่มันทำให้ไม่เห็นกันเหรอ
มาเร็ว มาเร็ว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 
พี่กำลังขุดหินพี่กำลังขุดหินข้างล่างเลย
พี่อยู่ด้านล่างเหรอ
ไม่ทุกทุกคนอยู่ไหน ว้า โอ้โหกูกดกูกูกดออกเกมเลยเมื่อกี้
เอา
เอ้ยเดี๋ยว
กูโดน jump scare ด้วยผีไม่ไงเท่าแหม่งเฮ้ย
พี่เราทำไมเราหาอีกสองคนไม่เจอ
กูกระเดิดเลย
อะไรอ่ะ
โอ้เพียบเลย
นี่ไงชื่อพี่อยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นปะ
ทำทำไหนวะ
โอ้ยโอ้
ชื่อพี่ดูชื่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ยโหลดผี
ดิดูชื่อดูชื่อดูชื่อ
แล้วมาแล้ว
ชื่อ
มันมีชื่อขึ้นอยู่เห็นไหม
ชื่อไหน
ผมไม่เห็นชื่อเหมือนกัน
โอ้ขึ้นมาข้างบนก่อนได้ไหม บ้านบ้านขึ้นต้นไม้บ้านขึ้นต้นไม้เราขึ้นต้นไม้
ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงโอ้ยน้องพี่โอ้ยมันมาแล้วตัวใหญ่
พี่ตอบว่าตอบว่า
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำบ้านลงน้ำบ้านบ้านลงน้ำบ้านลงน้ำบ้านลงน้ำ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 
อ้า วทำไมไม่ปลอดภัยจริงครับพี่ เขาไม่ปลอดภัย
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
น้องพี่เขาทำน้องพี่เขาหนีเราไปแล้ว
ยาผมเห็นแต่ใครใส่ชุดคิตตี้ไม่รู้แถวนั้นนะ
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ไว้ว้าย
เฮ้ยอ่ะ
ฮิโร่บาย
โอ้โหพี่คิม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
อ๋อนู่นนู่นนู่นเขาอยู่ถ้ำนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
คิม
เห็นปืนแล้วเห็นปืนแล้วบัส
อุ้ย เรา เราไปไหม
โอ้ย
เราจะวิ่งไปนะเราจะวิ่งไปนะ
พี่คิมอย่าไปยิงมันมั่วพี่มันไม่รับ damage
โอเคพี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปืนเห็นปืนที่มันกระเด็นออกมาไหมพร้อมนะ
ผมเห็นเฮ้ยผมเจอผมเจอเป็ดพี่
เออยิงเปรตก่อนยิงเปรตก่อน
มัน
ยิงมันยิงมัน ฮะอะไรตึงๆวะ
มันไม่รับ damage ว่ะ
มันไม่รับ damage พอแล้วพอแล้วพอแล้วเปลืองกระสุน
ไม่ มันยิงไม่โดน
ไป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 
พี่พี่เปลืองกระสุนพี่พี่คิมเปลืองเปลืองกระสุน
แม่งเบี้ยว
บาสมาแล้วบาส
ใครมันพูดอะไรวะ
ว้ายโดนอะไรเนี่ยว้า
เฮ้ย
ยจอกูเล็ก อ้า อ้า
อย่าเป็นเตกุดาไซ
อ้า
ยิงหาแม่งเลย
กด เอฟ สิบเอ็ด เลย
เฮ้ยเฮีย
อ้าวอ้าว
ไม่รู้เขาทำแล้วเมื่อไหร่จะมาวะ
เฮ้ยมันตายแล้วอย่าไปยิงมันตาย
สองคนเมื่อไหร่จะมาฮัลโหล
ตอนนี้ผมโดน
ไหน
ผมโดนหลอกอยู่
เอ้ยผมผมผมชุบพี่ผมชุบพี่ผมชุบพี่ ผมกำลังชุบพี่
พี่อ๋ออ๋อพี่พี่โดนพี่โดนอันนี้เหรอพี่ตุยเหรอ
ใช่ไหมวะ ใช่เชื่อรอก่อนพี่รอก่อนมันมันกำลังจะฟื้นสาม
โอเคชุ่มหน่อยชุ่มหน่อยชุ่มหน่อย
ชุบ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 
สองหนึ่งฟื้นแล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคมาแล้วมารับแล้วมารับแล้วเร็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 ว
ตัวอะไรอ๋อ
พี่ดำพี่พี่เห็นทุกคนเป็นนิก้าหมดเลย
มารับแล้วมารับแล้ว
อ้าออกไปจากกู
ว้า พี่โดนต้นไม้ล้มทับอ่า
ฮะใครตายอ่ะ
เอา
พี่กดกดคลิกขวากดคลิกขวาค้างไว้
ทำไมลมทับ
ไม่ให้ให้บาสอะคลิกขวาใส่ไอ้นี่พี่พิมพ์
โอเคพี่รอก่อนรอก่อนสี่สิบแล้วหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อย
เอาเลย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  พี่มืดพี่มืดพี่พี่มืด พี่ต้องขึ้นด้านบน
ต่อต่อตัวต่อตัวต่อตัวก่อน
โอ้ ย คืนแรกของฉัน ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเพียบไปหมดเลยเฮ้ยเดินแป๊บนึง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 
โคตรหลอนเลยพี่
โคตรหลอนเลย
สมองผมน้อยโอ้ยไอคิวลดไอ้เหี้ย
ยา ละโม
ไอคิวผมลด
อ่าไหลแตกหนึ่งสวยพี่สวย
พี่สวยพี่สร้างห้างสร้างห้าง
โอ้ยใครกันวะเนี่ย
<laughs> ขึ้นไปพี่
ใครอยู่บนห้าง โอเค
พี่โดนลุมพี่โดนลุมสกัด
ผมยิงให้ผมยิงให้
มันจะลุมพี่
โอ้ยพี่ชูพี่หน่อยพี่กำลังคานขึ้นไปข้างบน
ได้ได้ได้
<laughs> ผีเพียบเลย
โอ้พี่จักอะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่าครับคือเราเปิดเกมมาตัวเกมมันก็จะส่ง mod ผีทั้งร้อย mod ที่เราลงไว้มาลุมสกรรมเราทันทีนะครับถ้าเราไม่รีบสร้างห้างหรือว่าหาที่ปลอดภัยมันก็จะเยอะแบบนี้แหละครับนี่แหละเป็นสาเหตุที่มันวุ่นวายตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลย
พี่จู่ๆในมือผมมันก็ถือมีด
วัด
หยุดนะ
พี่คิม
ไม่นะ
มาพี่
จู่ๆจู่ๆมีดมีดก็อยู่ในมือผมทั้งที่ผมไม่เคยมีมีดด้วยซ้ำ
อ้าผมแตกพี่ผมแตกโอ้
พี่เลงพี่แล้วพี่เลงพี่แล้ว
เอ้ยใช่หรอ ไม่เป็นไรน้องพีพี่ยิงน้องพีแล้ว
เฮ้ยอย่านะ
ผมผมกำลังเอาศพขึ้นไป
โอเค โอ้ยเอาขี้ขวาโอเคโทษที
ใช่ไหมโอเค
เอ้ยมันมีมีดจริงๆว่ะ
พี่
พี่คิมชุบผมหน่อย
พี่เดี๋ยวมีมาจากไหนสารภาพมาพี่โดนมันสิงแล้วใช่ไหม
มันเล่นกับจิตใจ
ว้าย
ยัง
โอเคผมฟื้นละ
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาทุกคน
ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคผมขอปรับให้เป็นสว่างเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันมันเกมากแค่เปิดมาพวกผมก็โดนหมดแล้วอ่ะขอตั้งหลักหน่อยอ่ะเออ
พี่ ผมไม่ไหวแล้วผมจะเอาขวานสับไอ้นี่แม่งผมจะสับภาพหลอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย
สภาพร้อน
ทำอะไร เออทำอะไรกู
สภาพร้อนเออสามวันสามวัน
เอาดิบาสเอาดิ
เออ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วบาส
ออกไปจากหัวกู
มึงออกไปจากหัวกูเดี๋ยวนี้
แม่ง คอยไม่ได้เสพยาคอยไม่ได้เสพยา
ทุกคน เราพี่หิวตายอ่ะพี่บอกแล้วอาหารเรามัน่น้อยเกินไป
เราไม อาหารเราน้อย โอเคเรียบร้อย
เปล่า
ขนลุกเลยขนลุกเลยกูขนลุกเลย
พี่คิม
ขนลุกเลยกูตอนเนี้ย นี่พี่เจอกวางพี่
จำกวางจำป่าได้ไหม
โอเคพี่พี่เห็นแล้วพี่เห็นทุกคนแล้วพี่กำลัง
เจอกวาง
คนรู้เพราะอะไร
เยี่ยมเยี่ยม
ไปทุกคน
พี่
พี่ได้กวางมา เป็น
ผมกินแล้ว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 
พี่คนรู้เพราะอะไร
พี่ต้องย่างมันก่อนพี่ต้องย่างมันก่อน โอเคพี่ย่างพี่ย่าง
พี่ก็เล่น
บัสคนละตอนคนละตอนคนละขา
โอเคโอเคทำไมเนื้อมันน่ากลัวจังวะ
พี่พี่ขอก่อนได้ไหม <laughs> หิว
พี่เอาเลยเอ้ยนี่ผมเจอกวางอีก
เอามันเอามันสับมันสับมันสับมัน สวยสวยเอาขามาเอาขามา
ตายแล้ว โอเค
โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย พี่เจอกวางพี่เจอกวาง
พี่พี่โดนผีเช็ดยออ๋อผมโดนเช็ดยอเหมือนกันพี่อ๋อ
บ้านพี่อ้อ เฮ้ย
ไม่นะอ้า
เฮ้ยสถานะหายหมดเลยโอ้ยดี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 ไปเก็บเอาของไปเก็บเอาของ
อ๋อ
ไหนวะ โอเคพี่เทรดของว้า
ทำทำตรงบ้านเมื่อกี้
อย่ามายุ่งกับกู
พี่คิมผมไม่รู้ว่าถ้ำตรงบ้านเมื่อกี้คือตรงไหนผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำพี่
เดี๋ยวผมหาอาหารไว้ให้เดี๋ยวผมหาอาหารไว้ให้
อยู่ข้างล่างเอง ได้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 
โอเค
ทุกคนเราจะย้ายมาอยู่ในถ้ำกันนะพี่จะสร้างฐานใหญ่ใต้ถ้ำโอเคปะ
กวางกวาง จะย้ายไปอยู่ในถ้ำจริงดิ
เฮ้ยในถ้ำมีอะไรก็ไม่รู้ฮีโร่บายเหรอสตีฟเหรอมึงเป็นใครดิยิงแม่งเลย
พี่อยู่ไหน
ผมตาบอดผมมองอะไรไม่เห็น
ไม่นะ
ผมไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำพี่ฟาง
ผมกำลังเข้าไปพี่ผมกำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ใหม่
โอ้พี่อยู่ไหน
ผม
ว้า
ไม่เห็นใคร ผมโดนคำสาปพี่ผมโดนคำสาปผมตายไม่ได้
โน แล้วพี่อยู่ไหนวะ
ผมพยายามกั้นกั้นหายใจใต้น้ำแล้วพี่ผมพยายามแล้วแต่มันไม่ให้ผมตาย
ไม่นะ
พี่อยู่ใต้น้ำเหรอ
พี่พี่จะพี่พี่จะแตกพี่พี่จะแตกแต่ผีไม่ให้แตก
ผม เออผีไม่ให้แตก
พี่ไม่เห็นนะ
แล้วเดี๋ยวพี่เข้าไม่
พี่กลับมาแล้วนี่พี่พี่กลับมาแล้ว
ไม่นะ แต่ผมแต่ผมตายไม่ได้แล้วผมต้องทำยังไง
เข้า เข้าบนสุดเหรอหรืออะไร
ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงใครเดินอยู่ตรงนี้
พี่เองพี่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
แต่ ผมอยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ตรงคบเพลิง
ขอเพิง นี่เหรอตรงรูเนี่ย
ใช่ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงพี่แต่ผมแต่ผมไม่เห็นพี่
โน
Nope. ไม่นะ
มันดึงพี่ไปแล้ว
Your name Your name
งั้นต้อง
ไม่
มานากาโนสกายวะ
ทำสิ่งนี้แล้วพี่
Wanna gonna go
อือ
จะใช่สิ่งนั้นเหรอ
มาดึงนะพี่มาดึง
เรียบร้อยพี่กลับมาได้ยัง
ไม่พี่ผมยังตายไม่ได้มันไม่ให้ผมตาย
เอ้าพี่พี่กดคำสั่ง คิว วี แล้วนะ
ไม่ให้แตก
ผมไม่รู้ทำไมอ่ะผมตายไม่ได้
ไปนะ
ผมตายไม่ได้ ผมได้ยินเสียงพี่เดินเต็มเลยแถวเนี้ย
เรียบร้อยพี่
เพลงนี้ต้องมาแล้ว Your Name
เออ
ตื่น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 
เอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนเธออยู่ไหนกันฉันอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟแล้วเธออยู่ไหน
เออชาวะ
โอ้ยมึงกลับมาเร็วครั้งนอกบักห้าขวดดามเอ้ย กู เปิดรายการเหมือนคนจมผีนี่มึงโดนกูแน่นะ
What the
ใครอะผีขึ้นมาเร็ว
พี่ผมผมอยู่ในถ้ำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้พี่คิมเห็นผมอยู่ใช่ไหม
วันนี้ปลอดภัยมากๆ ดูไอ้บอยนั่นดิ
เอออย่านะ
มาอยู่บนต้นไม้พี่
อย่านะ เฮ้ยแน่จริงก็มาดิเว้ย
ฮะพี่เปิดไมค์ในเกมเหรอ
<laughs> เรียกเลย Come on kill me I'm here
โอ้ย
<laughs>
ผีอย่าไปเรียกมันนะเดี๋ยวผีอยู่ข้างล่าง
เอาละ
ไปแล้วกูขึ้นไปข้างบนแล้ว
เฮ้ยโกบัสด่าไปเลยบัส
เออเจอก
โก
เฮ้ยจีจี
ู
จีจีโอ้
อะไรนะ เฮ้ยไงน้อง ทำอะไรกูไม่ได้สิ
เอ้ยทำไมมีหุ่นเชิดด้วยอ่ะ
ไอตัวนี้ก็ เหลือเกินมึงอะ
เฮ้ยพี่คิมมันพี่
เฮ้ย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 
พี่ เฮ้ย
เอามาพี่เอามา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่รับ damage มันไม่รับ damage
ว้า
Double kill.
ยมึงเกิดวันนี้ได้ยังไง บัสบัสบัสหันมาบัสบัสหันมา
Quad kill.
บัสบัสหันมา เว้ยบัสบัสพี่จะชุบ
พี่พี่
ทุกคนอยู่ไหนกันพี่ไม่เห็นเลยทุกคนอยู่ไหนกัน
ได้ไหมพี่ได้ไหม
อยู่บนห้างผมอยู่บนห้างอยู่ แต่ผีตายไปแล้ว
พี่มองไม่เห็นใครเลยทุกคน
ผมมาแล้วพี่ผมจะใส่มันเองโอเคเอาได้ละ
อย่าบอกนะว่าพี่โดนแล้วอ่ะ
อันนี้ศพผม
โดน
เอาผมชุบพี่มันอ๋อพี่แตกแล้วนี่หว่า
พี่พี่พี่โดนว้ามาอีกสถานที่ที่หนึ่งใช่ไหม
โอ้
เจออยู่เนม
เฮ้ย
โอ้ย
ผมไม่เห็นพี่
เฮ้ยมันลอยได้บ้านพ่อมึงมันลอยได้พี่พี่มันลอยได้
เย้ที่แค่ได้ก็นะ I said
ไอ้เฮีย ผีปล่อยน้ำให้ครูบอย
ไม่นะ
เฮ้ยยิงหัวมันได้ยิงหัวมันได้ยิงมันเลย
ยิงมัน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 
กูออกก็ได้ไว้เจ๊
โอเคโอเคได้โนไปกินไปแล้ว
โอเค พี่คิมต้องออกเข้าใหม่อย่างเดียวพี่พี่ไปโลกวิญญาณเหรอพี่โซซิตี้เออ
พี่ไปอยู่เดี๋ยวที่เกเกิดตาย
ใครมี เอ เค ให้
ขอเกตฟันขาวฟันเกตฟันขาว
ว้าว
ว้ายว้ายโอเค
มันเกือบตาย
โอ้ยโอ้ย มันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ช่วยพี่ด้ว
เออ
ยพี่พี่ทำอะไรไม่ได้เลยเออ
เอ้า
ฆ่ากูฆ่ากูเลย
พี่ ช่วย
แล้วทำไมพี่ฟังล้ม
ด้วย เอ้ยผีในจิตหลอนผมกำลัง
เฮีย
โอ้อะไรวะเนี่ย
อันไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
โอ้ยผีในจิตหลอนกูเปิดโบเคียจีบ้านแม่มึง
ไม่นะ
ว้า
up
ยังไม่ยกกู
and down up and down
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ช่วยสั่งคอให้
ช่วยด้วยโอเค กูวิ่งหนีมันโอ๊ย
โอ้ โอ้ย
ไอตัวอะไรอ่ะมันเด้ามันเด้าอ๋อผีเด้าผีเด้าโอ้ย
อ้า
ผีหมอลำซิ่งไอ้
ว้าย่า
อ้าวเอาตายกันหมดเลยเหรอ
ผีหมอลำซิ่ง ผีเด้า
ไอ้เชี่ย
แม่งคนวุ่นวายเลย
อะไรอ่ะ ตายตายกันหมดเลยเหรอ
พี่ยิง
โอเค
เชี่ยอยู่ดีก็เจ็บ
โอ้โอโอ้โอกูว่ามาไม่ดีแน่ไอคอเกตไอคอเกตแถวนี้โอ๊ยพี่มีหมู่บ้านพี่
โอเคบัสผมก็ล้มเหมือนกัน <laughs> บัสช่วยด้วยผม
พี่มี
อ้าว
ก็ล้มเหมือนกันนะ
หมู่บ้าน พี่ไปหมู่บ้านกันป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ จะไปหมู่บ้านเหรอ
ใช่
ไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลเร็วๆนี่ ตอนนี้ตอนเที่ยง
ไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นพี่พี่อยู่ไหน
มาพี่มาที่ห้างเหมือนเดิมละ
ไม่พี่
โอ้โอ โอ้โอพอมันรู้ว่าเราจะไปหมู่บ้านปื้มมันมาเลยวะ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
เฮ้ยทำไมเรื่องรถอ่ะ
I go to villager no เออ
เอา
เรียบร้อย
อะไรวะ
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> เจอว่าเออเลย
<laughs>
ไปเร็ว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 
ขึ้นไปขึ้นไปเอ้าอีกแล้วโดน spam kill
ไม่นะ
ใครจะแปมพีวะเดี๋ยวเราต้องไปหมู่บ้านทุกคนเดี๋ยวตามผมมา
บาสช่วยด้วย
ผมกำลังชุบพี่ไป
เอ้า
เฮ้ยเชี่ย
<laughs> spam kill เรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
มาสแปมคิวพี่
เลย
ไอยพี่ลองดูนะเดี๋ยว พี่ลองขยับออกมาเล็กน้อย
พี่กำลังพี่กำลังย่าง
เดี๋ยวพี่หาหาอาหารไว้หาอาหารไว้อันไหนไม่สำคัญเราเอาไว้นี่แหละ
อ่าโอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า
มันเป่าพี่ทีเดียวไปไปเลยเว้ย
คืออะไรอะพี่พี่ไปพูดกับมันเหรอ
มันไม่มันไม่ให้ผมขึ้นใช่มันไม่ให้ผมขึ้นไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ไปพูดอะไรโนอะไรเมื่อกี้
เอ้ยกูสิไปหมู่บ้านมึงมีปัญหาเออ
พี่ขึ้นไปขึ้นไปเร็ว
<laughs>
ฮึบ
ไปพี่ไป
เอ้า
<laughs>
ไม่นะ
พี่ติดสถานะหรือเปล่ากด E ดูดิ
ไม่ไม่มีสถานะอะไรแค่เชื่องช้าแล้วก็กระโดดสูงไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละพี่อยากกระโดดสิ
ไม่ไม่กระโดดไม่กระโดด
โอเคค่อยๆปีนขึ้นไป
ไม่กระโดดนะไม่กระโดดนะ
อ่า
เอามา
<laughs>
โคตรแย่
พี่ต้องปีนขึ้นไป
ผีอะไรผีโคตรเกรียนเลยผีโปย
ไม่เป็นไรพี่มันมีอีกวิธีนึง
ผีมัน เหมือนมันล่องหนดักตบหัวอยู่อะ ไหน
มึงมา มึงมา
<laughs> โอเคไป เราเราต้องไปหมู่บ้านเดี๋ยวพี่พาไปหมู่บ้าน
เราต้องรออาหารให้สุกให้หมดก่อนหรือเปล่า
อาหารไม่มีดิ
ไม่เราไปโอ๊ย อย่าไปทำอะไรไอตัวนั้นนะไอหัวไฟอะ
โอเค พร้อมแล้วเอ้ยอันนั้นอะไรอะไรคือดำๆตรงนั้นวะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ด้วยอ้า
เฮ้ยพี่พาไปแล้วเอ้า
ไอ้ เลตเกมเอ้า
เอามันแดกกู
เอ้า
เอ้า
โอ้โหแม่กูพัง
ไม่คืออะไรอ่ะ
โอ้
มา
เฮ้ย
เรียบร้อย
แค่จ้องมึงก็เด้าดากกูแล้ว โอเคได้อยู่ทุกคนได้อยู่ยังได้อยู่
พี่ผม ผมเห็นน่ะผมเห็นเอ่อพี่อ่ะถูกกินแบบรวบเลยแล้วก็หายไปเลยอ่ะแบบกินปุ๊บหายเลยอ่ะ
เร็ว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 พี่
มาแล้ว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 
ต้องรอดว่ะกูต้องรอดกูต้องรอดว่ะ
อู้ แล้วหมู่บ้านมาอะไรมาอยู่ไกลยังวะ
I see you
มันเห็นเราพี่ ใครเห็น
นี่ไงนี่ไงพี่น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 ี่หมู่บ้านอยู่นี่
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
เฮลพี่เล็ก เฮล
โอเค
ชาวบ้านมีอะไรให้กินแบบว่าโอ้มีคุกกี้ให้กินแซ่บ
โอเคผมมาแล้ว ไม่น่ากลัวจังวะ
พี่ save ก่อนเลย เฮ้ยถ้าจุด
โอ้ย Herobrine โอ้ย
<laughs> ว่าให้มันตามพี่มา
สู้เหรอสู้เหรอฮะฮะ
เสียงร้องที่จริงใจ
ไหวเหรอเอ้ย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 ่
อ้าไม่พี มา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 จุดเกิดก่อนจุดเกิดจุดเกิด
เออ
จุดเกิด
มาพี่คิมพี่คิมอยู่ไหน
มี monster อยู่ใกล้ๆไม่สามารถนอนได้
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่มาแล้วทุกคน
โดนเลิงมาล่อวิญญาณว้ายว้ายพี่พี่
เรียบร้อยพี่
มันคืออะไร
สองคนนั้นไปแล้ว
ว้าย
ว้า
พี่สอนพี่ด้วย
ไม่รู้ต้องทำยังไง
โอ้ยหูกู ว้าย
หูผมเหมือนกัน
ว้าว
เฮ้ยโอ้โอเคต้องมีท็อตต้องมีท็อต
โอ้ย โอ้
สู้มันพี่สู้มัน
นอนนอนไอ้ ยไอ้ ยว้า
พี่คิม ไม่นะ
ย ไอ้ย
พี่พี่ไปที่ท็อตพี่ไปปักท็อตไว้พี่เทียมตั้ง
พี่คิมเราตามเขาไปเร็ว
มาแล้วตามมาตามมา กูต้องวิ่งตามมาเลย
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
หลังหลังหลังด้านหลัง
พี่เจอแล้วพี่เจอพี่แล้วพี่เราไปหาพี่ ว้า
ว้า
ย
ว
ว้าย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 ว้า
เอาท็อต
ยว้าย
เสียงร้องที่จริงใจพี่
เอาทำไมไปไม่ได้อะ
ว้าย ห้าขวบเฮ้ยโอ้ โอเคโอเค
นุ่ม
ห้ามนอนห้ามนอนพี่ห้ามนอนห้ามนอน
โอ้โอ้ฝันร้ายเหรอห้ามนอนเนี่ยนะ
ห้ามนอน ห้ามนอน
น่ากลัวพี่
เอาเนื้อเอาเนื้อ
รู้ทำไมบาสดูแหลกจัง
พี่ พี่พี่ควบคุมตัวเองไม่ได้พี่ พี่หลบหลบ
<laughs> ผมบอกแล้วพี่มันเป็นอะไรกันไม่รู้
พี่หลบ พี่ หลบ
อุ้ยหมักแตงโมพี่หมักแตงโมโอ้ยอะไรอะ
หลบ หลบหลบหลบ แม่งเอ้ยโอ้ย เออเออโอเคได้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 แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันบังคับยิงเหรอ
แม่งเอ้ยมันเผาบ้านเรามันเผาบ้านเรา
มันบังคับยิงพี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่โดนอะไรไม่รู้น้อง
ไหนพี่เป็นไร
โอเค
พี่หน้ามืดตามัวใครจะเป็นลม
ไม่นะพี่ต้องกินยาพาราพี่
โอ้ย
<gasps> ผมบอกมาแล้วจากฝันร้าย
เป็ดตัวโคตรใหญ่เลย
พี่คิมมาอยู่อะไรตรงนี
บัส
ไอ้เฮียเป็ด
้
เป็ดตัวใหญ่เป็ดตัวใหญ่
พี่มาเก็บดอกดอกไม้ไง
อย่ามายุ่งกับก้อย
ไหนอะพี่พี่อยู่ข้างในเลยเหรอ
อุ้ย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  cancel โอเค
นี่พี่กำลังคานอยู่
โอ้ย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 หูกูหูกู
จะบ้า
ว้าว
พี่ อ้า
ว้าวว้า ว
อะไร
โอ้ย
แม่งมัน jump scare มัน
โอ้ย
jump scare <laughs> ผมกำลังอูดตัวเอง
เฮ้ยเชี่ย ตายตายมึงตายมึงตายเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิมฟันลมอยู่พี่
ไหนพี่
เฮ้ย
ผมเห็นพี่ฟันลมอยู่
เฮ้ย It's
พี่
<laughs>
coming <laughs>
ฟันไหล
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยโอ้ยโอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
ฟันลม
ว้า
<laughs> โดนลุมสกรรมแน่เลย
ว ไป ไป
อีแมงกุ
ลงไปทำไม
ไป
จี
ไป
อีแมงกุจี
เข้ามา
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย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 
เข้ามา
สวยสวยว้า
โอ้ยพี่กินกำลังโดนลงน้ำว่ะ
ตัวอะไรมาเฮ้ยทุกคนเช้าแล้วไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเร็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 ว
เย้
นี่ไงเพชรเพชรเพชร
เร็วเร็วโดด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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไปเร็วไปเร็ว
เฮลิคอปเตอร์ กูบิน
เราจะไปดาวอังคารไอ้เหี้ยเครื่องบินมันมองหา
กูบิน กูบิน
ไปแล้วมาอยู่แล้วมาอยู่
ผมด้วย
กูบินกูไม่อยู่แล้ว
แล้ว
โอเค เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปผีใน part นี้นะครับร้องจนคอจะแตกนะครับแล้วผีแบบโคตรเยอะนะครับผมแบบพี่พีจัดมาให้เต็ม
อืม
extreme เลยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่พีด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่พีจะไปหา mod แบบนี้มาให้เราเล่นกันอีกนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้
บ๊ายบายจ้า
พอดีเลยว่ะพี่
ข้างบนก็ยังมี
อีโป
ข้างบนมันเอาอ่ะ โอเค
ผมกำลังกลับไปหมู่บ้าน